ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ ในถ้วยนี้ก็จะมีพริกสดนะคะ กระเทียม แล้วก็หอมแดงค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องแกงที่จะใช้ตำนะคะ ปู้มีเห็ดสองอย่างนะคะ ก็คือเห็ดออรินจิ แล้วก็เห็ดแชมปิญองขาวนะคะ น้ำหนักรวมกัน 400 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ บางคนเขาทำสูตรพวกแกงเห็ดนะคะ ก็จะเป็นแกงเห็ดสามอย่าง เพราะเขาว่ามีสรรพคุณทางยา แต่ว่าเรามีแค่สองอย่างก็ใส่แค่สองอย่างพอค่ะ เห็ดสุกง่ายค่ะ เป็นผักที่สุกง่ายก็ไม่ต้องหั่นให้เล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ วันนี้เราจะแกงแบบแกงน้ำใสใส่น้ำปลาร้าค่ะ ซดร้อนๆ นะ ที่อุบลนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เช้าๆ นี้อากาศเย็นมากๆ ก็ได้ซดอุ่นๆ ร้อนๆ เนี่ยสุดยอด ตัวเห็ดแชมปิญองขาวนี่ปู้ซื้อมาจากท็อปนะคะ ซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ อาจจะดูช้ำๆ นิดนึงนะคะ แต่กินได้ค่ะ ไม่ต้องทิ้ง สภาพมันยังพอกินได้อยู่ วิธีการทำความสะอาดเห็ดนะคะ ไม่แนะนำให้ล้างนะคะ ถ้าเป็นอย่างตัวเห็ดออรินจิอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ล้างได้ เพราะว่าตัวสัมผัสตัวเนื้อเขาค่อนข้างหนานะคะ แต่ถ้าพวกเป็นเห็ดฟาง เห็ดแชมปิญองอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะมีความบอบบางนะ เพราะฉะนั้นใช้กระดาษทิชชู่แผ่นหนานะคะ หรือว่าเป็นผ้าขาว เป็นผ้าขนหนูผืนเล็กๆ ชุบน้ำแล้วก็เช็ดทำความสะอาดแค่นั้นพอค่ะ อันนี้นะคะคือยอดของใบชะมวงค่ะ ใบชะมวงก็คือผักนะคะที่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ใส่ในอาหารพวกแกงเพื่อให้รสเปรี้ยวค่ะ ทางภาคกลางเขาจะเรียกว่าใบชะมวงนะ แต่อีสานเรียกใบโมงค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้น ปลูกไว้ที่บ้านสองต้นค่ะ ต้นนี้ค่ะทุกคน ต้นชะมวงนะคะ นี่เก็บใบเก็บยอดมันจนโกรนหมดแล้วนะคะ อันนี้ใช้ต้มไก่ ต้มปลานะคะ คือเลิศมากๆ ค่ะ อันนี้ต้นแรกนะ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่สอง ต้นที่สองก็ต้นนี้เลยค่ะ เก็บจนโกรนเหมือนกัน เดี๋ยวต้องรอให้มันแตกยอดใหม่นะคะ ทีนี้ก็มาเก็บใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่กันค่ะ น้ำเปล่า 2 ถ้วยนะคะ ใส่หม้อตั้งไฟรอเอาไว้เลยค่ะ ทีนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงค่ะ เอาโขลกแค่พอหยาบๆ ก็พอนะคะ ไม่ต้องแหลกมาก พริกนะคะ ไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ จะใส่แค่ประมาณ 5 เม็ดพอ ใครชอบมากกว่านี้ก็ใส่เยอะ ใครทานเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ หรือว่าใส่ไปแค่เม็ดเดียวค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็จะใส่ผงซุปค่ะ จะเป็นรสหมูรสไก่ก็ได้ ใส่ไปประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ เครื่องแกงนะคะ ที่เราโขลกเอาไว้ แล้วก็จะใส่ตัวปลาแห้งป่นค่ะ สักช้อนหนึ่ง อันนี้เพิ่มความนัวนะคะ น้ำปลาร้าใส่ไปช้อนโต๊ะค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราชอบ ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยชิมรสชาติดูว่าโอเคไหม ถ้าขาดเหลืออะไรค่อยเติมค่ะ เดี๋ยวใส่เห็ดลงไปอาจจะจืดลงนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยชิมอีกรอบนึง ตอนนี้กลมกล่อมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่เห็ดลงไป เห็ดนี้สุกง่ายนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ใช้เวลาต้มแป๊บเดียวเนี่ย คิดว่าพอเดือดอีกรอบนึงนะคะ ก็น่าจะโอเค ใครชอบเผ็ดมากๆ นะ ก็ใส่ลูกโดดลงไปได้ค่ะ เคี้ยวโดนลูกโดดนะคะ โอ้โห ซาบซ่าน แต่ว่าปู้ว่าเผ็ดค่ะ ประมาณนี้ <laughs> น่าจะโอเคแล้วค่ะ ไม่ต้องเผ็ดมาก ฟองนี้ไม่เป็นไรนะคะ ปู้จะไม่ได้ตักทิ้งนะ เพราะว่ามันเป็นฟองที่เกิดจากที่เราใส่ปลาป่นลงไปค่ะ ใบมงหรือว่าใบชะมวงใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวให้เขาออกรสเปรี้ยวแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักค่อยใส่สุดท้าย ความเปรี้ยวจากใบชะมวงหรือว่าใบมงนะ ถ้าเผื่อใครไม่มีนะคะ สามารถใช้ความเปรี้ยวจากอย่างอื่นได้ ใบมะขาม ฝักมะขามดิบนะคะ หรือถ้าไม่มีจริงๆ นะคะ ก็เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ ประมาณสัก 1 ส่วน 4 ช้อนชา น้ำปลาร้าได้อีกนะคะ ใส่เติมลงไปอีกนิดนึง อันนี้ต้องชิมเอาเองนะคะ รสชาติของใครของมันเด้อ สุดท้ายแล้วค่ะ ใบแมงลักหรือว่าใบอีตู่ค่ะ ใส่อันนี้ลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทำเมนูอะไรนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ